หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีครับหุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่
หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีค่ะ
14 มิถุนายน 2565 ครับ
คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ซื้อหรือขายหรือให้ลงทุนแต่อย่างใด เป็นเพียงการวิเคราะห์หุ้นเท่านั้นนะคะ
วันนี้ตลาดเซ็ตติดลบ 32.56 ครับยืนอยู่ที่ 1,006.06 นะ
ค่ะ
เดี๋ยวถ้าพ่อเป็นคณะกรรมการเดี๋ยวพ่อให้เซ็ตติด cash balance หล่นแบบ
ว่าแนวรับเซ็ต
ฮะ เอาเหรอแนวรับ 1578 ตรงนี้นะครับจุด11ครับแนวต้านลากออกมา 1611.25 ครับถ้าเบรกได้จะเบรกได้ไหมไม่ได้หรอก
ไม่ได้หรอก
1631.75 ครับ sell ไม่ใช่ sell in May แล้ว
Sell in June
<laughs> sell in June โอเคเซ็ต50ครับเซ็ต50ติดลบ 18.86 อยู่ที่ 968.75 นะครับแนวรับจะเป็นตรงนี้ครับ 945.90 ครับแนวต้านจะเป็น 982.36 ใช่ไหม
ค่ะ
กลับไป time frame 15 นาทีนะครับเราจะไล่ดูกลางๆก่อนแล้วก็ค่อยไป time frame นาทีแล้วก็ค่อยมาตีกลับไปที่ time frame day อีกรอบนึงนะถ้าสงสัยก็จะตีไปถึง time frame มันนั่นแหละตัวที่ 1 ครับ TVI
ภาคขยาย TVI ราคา 20 บาท 10 สตางค์บวก 1 บาท 30 สตางค์ค่ะ
ตัวนี้ต้องปีนเกลียวขึ้นไปข้างบนเพราะว่าข้างล่างนี้ไม่มีตัวติดสแกนเลยนะครับ
ใช่
ครับ TVI เป็นหุ้นที่ติดโบกหลายเจ้านะ
ค่ะ
ตามที่พอเห็นก็จะเป็นของกสิกรนะ KS KS แล้วก็ของอีกโบกหนึ่งจะเป็นที่ไหนอ่ะที่พ่อดูในโนมุระก็มีครับ
ค่ะ
ฟึบตรงนี้เนาะเปิดตลาดแท่งนี้ครับ
ขยับอีก
ฟึบฟึบตรงนี้แท่งนี้แท่งนี้แล้วก็ค่อยๆ sideway up นะตรงนี้นะ sideway up ขึ้นไปแล้วก็ขึ้นไปสูงสุดที่ 20.60 แล้วก็ย่อลงมาปิดที่ 20.10 ครับ volume ทยอยเข้านะครับราย1นาทีก็มีเทขายแต่ว่ามีเข้าท้ายตลาดก็ต้องลุ้นต่อว่าจะพักตัวไหมนะครับเพราะว่าวันนี้ถือว่ามาเยอะถ้าไปดู time frame day ก็คือเขาเบรกเส้นขึ้นไปเหนือน้ำนะครับตรงนี้ตรงเส้นกันก็คือ 19.770 นะครับเบรกขึ้นไปแล้วก็ถ้าทะลุที่
19
13.40 นะ ก็ลุ้นไปต่อนะครับสำหรับเบรกตรงนี้นะครับ
ไป
ตรงเส้นนี้นะครับสำหรับ TVI ครับ
TVI เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจประกันวินาศภัย ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มีแวลูรายได้อยู่ที่ 326 ล้านบาทค่ะ
ก็ดูมันสายประกันมานะ แต่ว่าสายประกันมาสายเสื้อผ้าหล่น
แต่ก็มีเสื้อผ้าติดอยู่ไม่ใช่เหรอ
ใช่ไหม สายประกันมาเสื้อผ้าหล่นนะครับ
แล้วรับ
อ้าวแนวรับ 19.63 ครับ แนวต้าน 20.50 นะ แต่ต้องผ่านตรง 20.50 มันจะมีอยู่ตรงนี้นะ ตรงนี้ 20.50 ถ้าทะลุได้จะเป็น 22.10 ครับสำหรับ TVI ดู Time Frame Day ไหม
ดูแล้ว
ก็ดูแล้ว ตัวต่อไปบ้านปู
บ้านปูราคา 13 บาทถ้วนวันนี้ถือว่าไซด์เวย์ค่ะ
จริงเหรอ มันหล่นก่อนนะเนี่ย เปิดตลาดแท่งนี้หล่นมาก่อนที่ 12.70 นะ ใครเก็บตรงนี้ก็ แล้วก็ sideway up ขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปสูงสุดที่ 13.10 แล้วก็หล่นลงมาปิดที่ 13.00 ครับ ก็ถือว่าอะไรเนี่ย sideway แสดงว่าชาวบ้านชาวเมืองก็หล่นแต่แนวรับแนวต้านเขาแข็งแรงนะสำหรับบ้านปูนะครับ
ไซด์เวย์
ก็ไม่หล่นตามเขานะแบบนี้ sideway นะครับ Time Frame Day ก็จะเป็นแบบนี้ แต่พอดู Time Frame Day มันเหมือนแบบ มันจะลงมาพัก ถ้าตรงนี้เป็น เดี๋ยวดู wave ก่อน ฟึบ1 3 ตัวนี้ต้องเป็น wave 3 ตัวนี้มันเดินยาวนะตรงนี้เดินยาวแล้วก็ลงมาพักแถว wave 4แถวเส้นแดง แล้วก็ค่อยตีกลับขึ้นไป wave 5นะ ถ้าแบบนี้นะ
ค่ะ
สำหรับบ้านปูครับ
บ้านปูเป็นหุ้นเทรนขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับถ่านหินและก๊าซธรรมชาติ ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มีแวลูรายได้อยู่ที่ 1,706 ล้านบาทค่ะ
มันมีแนวต้านอยู่ตรงนี้แหละ ตรงนี้ เส้นแถบตรงนี้ 13.05 นะ
ค่ะ
ครับ แนวรับจะเป็นตรงนี้ครับ 12.70 นะครับ แนวต้านจะเป็น 13.25 คือตรงนี้ครับ ถ้าทะลุได้จะเป็น 13.40 ครับ ตรงนี้ครับสำหรับบ้านปู
เขามีวอร์แรนต์ด้วย
เหรอ
มีบ้านปูวอร์แรนต์
รู้นี่
4 กับวอร์แรนต์ 5
ได้ ต่อไป GFPT
GFPT ราคา 17.40 บาท บวก 40 สตางค์ค่ะ
เปิดตลาดก็ย่อเหมือนกันนะเนี่ยนะหล่นลงมาก่อนที่ 16.50 ครับ จากนั้นก็ค่อยๆตีกลับขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปสูงสุดที่ 17.40 แล้วก็ไม่หล่นด้วยนะ
ปิดโดดเนาะ
ต้องไปดู เหมือนจะปิดโดดนะครับปิดโดดนะครับปิดโดดท้ายตลาดด้วยมีวอลลุ่มทยอยเข้านะครับ ถ้าไปดู time frame day จะเป็นแบบนี้ครับก็คือยัง เดินทางขึ้นตลอดแล้วก็เบรก แนวต้านตรงสำคัญตรงนี้ขึ้นไปแล้วด้วยนะครับตรงนี้ก็จะยืนระยะได้ไหมนะครับแต่ว่าตัวนี้มันเป็นหุ้นกลุ่มที่เขาแนะนำให้ run 10 นะสำหรับ GFPT นะครับหลายโบกเลยนะครับ
GFPT เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจการเกษตรครบวงจร ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มีแวลูรายเดย์อยู่ที่ 122 ล้านบาทค่ะ
แนวรับ 17.05 ครับแนวต้านขยายตรงนี้นะ 17.05 อยู่ตรงนี้นะครับ แนวรับ 17.05 แนวต้าน 18.00 ครับถ้าทะลุได้จะเป็น 18.92 ครับสำหรับ GFPT วันนี้เราเล่นของแพงเนาะ ต่อไปมาของถูกๆบ้างดีกว่า
THREL
THREL หรือว่าไทยก็เรียกว่าไทยอะไร
ไทยเรล
ไทยไรฟ์อะไรประมาณนี้
นั่นแหละ
ไทยเรลแหละ
THREL ราคา 5 บาท 50 สตางค์ บวก 5 สตางค์ค่ะ
เปิดตลาดแท่งนี้ครับขึ้นไปสูงสุดที่ 5.65 ตรงนี้น่าจะเป็นแนวต้านสำคัญนะเพราะว่าเบรกจอเบรก2ครั้งแล้วก็ไม่ผ่าน
กรอบบนเหรอ
ใช่น่าจะเป็นตรงนี้กรอบล่างจะเป็น5.40 นะครับขึ้นไปปิดที่ 5.50 ก็คือยืนอยู่ตรงกลางพอดีไม่รู้ว่าจะเลือกข้างไหนครับแต่ว่าถ้าเป็นเครื่องมือตัวนี้จะเป็นสโตตรงนี้นะ ไม่แน่ใจมันวอลลุ่มมันน้อยลง ครับราย1นาทีก็
ปิดเขียว
ถือว่าไม่เท่าไหร่ไม่น่าสนใจแต่ว่า time frame day ของเขาก็คือ ขึ้นไปยืนเหนือน้ำจะขึ้นไปยืนเหนือน้ำก็คือจ่ออยู่ที่นี่แหละ 5.55 เนี่ยมันจะมีแนวต้านสำคัญอยู่ 5.55 ถ้าเบรกที่ 5.70 ได้ก็ลุ้นไปต่อครับไปรอเบรกที่ 6.40 สำหรับ THREL
THREL เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจด้านการประกันชีวิต
ประกัน assurance ตัวนี้
ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล
ensure
มีแวลูรายเดย์อยู่ที่ 122 ล้านบาทค่ะ
บอกแล้วประกันมาเสื้อผ้าหล่น <laughs> แนวรับ 5.35 ครับแนวต้าน 5.65 ถ้าทะลุได้จะเป็น 5.83 ครับ ตัวต่อไปม
มอราคา 1 บาท 90 สตางค์ ติดลบ กี่สตางค์อะ มองไม่ค่อยเลื่อนขึ้น
มาเลื่อนมาฟืบ 02
ติดลบ 2 สตางค์
ติดลบ2สตางค์ครับสำหรับมอนะชาวบ้านเขาหลุดลุยหล่นหลุดลุยนะแต่ว่ามอยังยืนระยะอยู่ตรงนี้ได้ก็ถือว่าแนวรับค่อนข้างแข็งแรงนะ เปิดตลาดแท่งนี้ครับสำหรับมอแล้วก็หล่นลงมาก่อนที่ 1.89 แล้วก็ตีกลับขึ้นไปไซด์เวย์ มายืนที่ 1.90 นะ
ค่ะ
ถ้าไปดูราย 1 นาทีก็จะเห็นว่ามีเขียวเข้าเก็บท้ายตลาดนะครับสำหรับ มอ
มอเป็นหุ้นไซด์เวย์เป็นหุ้นเกี่ยวกับจำหน่ายอุปกรณ์ประหยัดพลังงาน ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value ราย day อยู่ที่ 89 ล้านบาทค่ะ
ตรงนี้ถ้าเขาทะลุที่ 1.94 ได้นะเขาจะไปต่อนะ แต่ว่าถ้าสังเกตวอลลุ่มดีๆนะ ตรงนี้นะ กับตรงนี้
ลดลง
มันลดลง แต่ว่าเขาก็ยังเป็นหุ้นที่ไม่ซิ่งนะ เป็นหุ้นซึมขึ้นซึมลงนะครับ แนวรับแนวต้านก็คืออยู่ตรงนี้แหละ 1.90 เนี่ย ถ้าเบรกได้ 1.94 ได้ก็ลุ้นไปต่อนะครับสำหรับมอ เหมือนเขามี warrant ด้วยใช่ไหม
เป็นมอวอลเลน2ค่ะ
warrant 2เขามี big lot เนี่ย
บิ๊กล็อตเข้า
พูดเลยลูก
พูดด้วยกัน มอวอลเลน2มีบิ๊กล็อตเข้าจำนวน 38 ล้านบาทค่ะ
โอเค แนวรับ 1.88 ครับ ใกล้ๆเลยนะ เพราะว่า เขา
ไม่ซิ่ง
ไม่ซิ่งแล้วก็หุ้นทั้งหลายมันหล่นลงมา แต่ว่าเขายืนระยะได้อะยืนระยะได้ก็คือแนวรับเขาแข็งแรงก็วางไว้ที่สั้นๆแค่ 1.88 ครับ ถ้าแนวต้านถัดไปเป็น 1.93 นะ ถ้าทะลุได้จะเป็นตรงนี้ครับ 1.96 สำหรับมอ
Time Frame 15
ตัวต่อไป BGT
ใครบอกเสื้อผ้าหล่น
นี่ BGT มา
BGT ราคา 3 บาท 24 สตางค์บวก 4 สตางค์ค่ะ
ตรงไหนล่ะลูก
ตรงที่มันโดดอ่ะ
เปิดตลาด เนี่ย
ค่ะ
เปิดโดดขึ้นไปก่อนนะ โดดขึ้นไปที่ 3.34 ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็เทลงมาครับ ต่ำสุดที่ 3.04 แล้วก็ค่อยๆ sideway up ขึ้นไปปิดที่ 3.24 ครับสำหรับ BGT ราย 1 นาทีก็มี 2 แท่งเข้าเก็บนะครับ แต่ว่าก็ถือว่าไม่เยอะนะ แต่ว่าเขาไม่ได้หล่นตามเซตนะ
ค่ะ
นี่ก็เสี่ยงติดเหมือนกัน แต่ว่าตรงนี้ก็คือขึ้นมาพ้นน้ำแล้วนะครับ ตรงนี้ก็คือจอเบรกตรงนี้ 3.26 นะ ถ้าเบรกได้ก็ลุ้นไปต่อเหมือนกันนะครับ volume ทยอยเหมือนกันนะ แต่ว่ามันจะมีต้านใหญ่ของเขาอยู่ที่ 3.70 นะครับ ตรงนี้คือเขาทิ้งลงมาค่อนข้างเยอะ แต่ต้องผ่าน 336 ให้ได้ก่อน
ค่ะ BGT เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์เสื้อผ้า ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี value ราย day อยู่ที่ 65 ล้านบาทค่ะ
แนวรับ 3.17 ครับ แนวต้าน 3.28 ถ้าทะลุได้จะเป็น 3.34 ครับสำหรับ BGT ต่อไปเป็นหุ้นชนเพดานนะครับ ติดสแกน 2 ตัวแล้วก็จะจบเลยเนาะ ตัวที่ 1 ก็คือ Pico
พิโก้ราคา 6 บาท
Pico หรือ Pico
50 สตางค์บวก1บาท50 สตางค์ค่ะ
ตรงที่พ่อชอบคือเขาเป็นยังไง
ชนเช้า
เขาชน selling ตอนเช้านะครับเปิดตลาดก็ชนเลย ชนประมาณ 10.15 ครับแถวนี้นะ
ค่ะ
ก็น่าลุ้นเหมือนกันว่าจะไปต่อเพราะว่าเพิ่งชนวันแรกใช่ไหม
ใช่ค่ะ ทิโก้เป็นหุ้นเทรนขาขึ้นเป็นหุ้นเกี่ยวกับ กิจกรรมทางการตลาด ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล
อะไรอ่ะ
มี value รายได้อยู่ที่ 101 ล้านบาทค่ะ
แนวรับ 6.32 ครับ ก็ลุ้นเปิดโดดนะพรุ่งนี้ถ้าหล่นลงมาใต้ 6.32 ก็ไม่น่าเข้าแล้ว แนวต้าน all time high ครับเปิด selling ใหม่ไปที่
8บาท45 สตางค์ค่ะ
ครับ ตัวต่อไปชนเพดานแต่ว่าตัวนี้พ่อพูดถึงเมื่อวานนะถ้าเพื่อนเขาก็น่าจะน่าสนใจก็คือ Nova
โนวาราคา 16บาท70 สตางค์บวก3บาท80 สตางค์ค่ะ
นี่เปิดตลาดชนเลยนะเนี่ย ใช่ไหมแต่ว่าจุดที่น่ากลัวก็คือว่ามันมาหล่นอีกรอบหนึ่งช่วงบ่ายสามนะ
ชน
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หล่นลงมาแล้วก็ตีกลับขึ้นไปชนอีกรอบนะครับ
ตีกลับมา
โนวานะครับเหมือนเขาจะเมื่อวันที่เราพูดถึงข้อมูลก็คือเขาเปลี่ยนอะไรนะ
เปลี่ยนแปลงโครงสร้างธุรกิจ
จาก
จากเหล็กไปโรงไฟฟ้า
โอเคที่เราพูดเมื่อวานเนาะ
ค่ะ
โอเค
โนวาเป็นหุ้นไซด์เวย์เป็นหุ้นเกี่ยวกับ พลังงานและทรัพยากร ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 111 ล้านบาทค่ะ
แนวรับ 16.20 ครับแนวต้าน all time high
เปิด selling ใหม่ไปที่ 21บาท70 สตางค์ค่ะ
ครับวันนี้ก็ฝากเพื่อนพิจารณาครับช่วงนี้ปัจจัยภายในแล้วก็ปัจจัยภายนอกไม่ค่อยเอื้อนะ
ค่ะ
ก็ทั้งภาวะสงครามด้วยทั้งโอ้ค่า GDP ในประเทศก็ค่อนข้างเสี่ยงนะครับทั้งเฟดก็ลุกเล้าเหลือเกินครับก็ฝากเพื่อน มีพี่คนหนึ่งก็บอกไปทำอย่างอื่นก่อนดีกว่าไปทำสวนก่อนดีกว่า <laughs> โอเคคุณสิ่งนี้ไทย
อย่าพึ่ง
อ้าว
มี big lot เข้า มีหุ้นมี big lot เข้าก็คือ TTA จำนวน 47 ล้านบาท แล้วก็ III Warrant 1
ที่เป็นไอ
35 ล้านบาท แล้วก็ ดุสิต 37 ล้านบาทค่ะ
แล้วก็มอวอลเลน2ใช่ไหม
ใช่พูดไปแล้ว
พูดไปแล้วครับ
มีหุ้น เข้าใหม่ก็คือ STP เป็นหุ้นเกี่ยวกับการพิมพ์แล้วก็บรรจุภัณฑ์
ราคา
ราคา 18 บาทถ้วน
โอ้
แล้วก็มีหุ้น Warrant 2 ตัวก็คือ New Warrant 7 แล้วก็ RT Warrant 1 ค่ะ
นี่พอมีทั้งสองตัว <laughs> แต่ไม่ น่าจะมาเข้าไม่น่าเข้าตลาดช่วงนี้เลย <laughs> เสี่ยงนะ
ค่ะ
โอเคหุ้นซิ่งดีฤทัยโชคดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ